ความน่าสนใจของรอบ Portfolio TCAS67 ม.ขอนแก่น เป็นยังไงบ้าง เรามาอัปเดตกันเลย หลังจากที่น้องๆ ได้ทราบแล้วว่ากำหนดการรับเข้าม.ขอนแก่นหรือว่า TCAS67 ทั้ง 3 รอบนะคะเป็นยังไงบ้าง แต่ละรอบรับวันไหนบ้างนะคะ วันนี้นะคะพี่ดุ๊ยจะพาน้องๆ มาอัปเดตนะคะหรือว่ามาติดตามความน่าสนใจของรอบ Portfolio กันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ Portfolio ม.ขอนแก่นนะคะเปิดรับนักเรียนทั่วประเทศ และมีเพียงหนึ่งโครงการเท่านั้นที่รับเฉพาะนักเรียนในภาคอีสานโครงการเด็กดีมีที่เรียน อย่างที่น้องๆทราบดีว่า Portfolio นะคะเป็นรอบที่รับนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษนั่นเอง และที่สำคัญนอกจากความสามารถพิเศษแล้วเกรดก็ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ใครที่รู้ว่าตัวเองมีความพร้อมเกี่ยวกับ Portfolio ให้ไปเตรียมแฟ้มสะสมผลงาน เน้นไปที่ความโดดเด่นในเรื่องของวิชาการ ในเรื่องของการปฏิบัติ ผลงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องของการทักษะวิชาการหรือแม้แต่จิตอาสา หรือการไปฝึกอบรมต่างๆ ที่มีเกียรติบัตรหรือว่าภาพถ่ายประกอบในการทำกิจกรรมนั้นๆ เอามาใช้ใน portfolio ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดการตรวจสอบว่ารอบ portfolio ของแต่ละคณะนั้นๆ รับโครงการไหนบ้าง และแต่ละโครงการกำหนดคุณสมบัติเป็นอย่างไร ผลงานที่เขาต้องการเป็นอย่างไร อันนี้สำคัญมากๆ ที่เราจะต้องอัปเดตในส่วนของกำหนดการหรือแม้แต่คุณสมบัติแต่ประกาศของคณะนั้นๆด้วยนะคะ และความน่าสนใจหนึ่งของรอบ portfolio อาจจะมีบางคณะสาขาวิชานะคะ หรือว่าบางโครงการที่ใช้คะแนนสอบ TGAT TPAT ด้วย และแทบจะทุกคณะหรือว่าทุกโครงการเลยนะคะ ใช้คะแนน GPAX หรือว่าเกรดเฉลี่ยสะสมของน้องๆ นั่นเอง เพราะฉะนั้นเตรียมเกรด เตรียมข้อมูล เตรียมคะแนนให้เรียบร้อยให้พร้อม และอีกหนึ่งความน่าสนใจที่อยากเล่าบอกต่อน้องๆ ก็คือว่ารอบ portfolio น้องสามารถเลือกสมัครได้มากกว่า 1 โครงการนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น คณะเภสัชศาสตร์มี 3 โครงการด้วยกัน โครงการรับเภสัชศาสตร์แบบปกติ หรือว่าโครงการเภสัชศาสตร์แบบโครงการพิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือเภสัชศาสตร์แบบนานาชาติ ก็จะมี 3 โครงการด้วยกัน เพราะฉะนั้นน้องๆ สามารถเลือกสมัครได้ทั้ง 3 โครงการเลยสำหรับใครที่คุณสมบัติตรง และนอกจากข้อมูลความน่าสนใจของรอบ portfolio ม.ขอนแก่น TCAS67 แล้วนะคะ พี่ดุ๊ยเองนะคะอยากจะฝากเป็น trick ให้กับน้องๆนะคะในเรื่องของการเตรียม portfolio สำหรับม.ขอนแก่นนั่นเอง อย่างที่บอกว่า portfolio แทบจะทุกมหาวิทยาลัยก็ต้องทำตามนโยบายของทปอ ก็คือจะต้องมีจำนวนหน้าของ portfolio ไม่เกิน 10 หน้านั่นเอง อย่างม.ขอนแก่นก็ยัง strict เรื่องนี้อยู่ว่าต้องการ portfolio เพียง 10 หน้าเท่านั้น แต่ 10 หน้านี้ไม่รวมปกหน้าปกหลังคำนำสารบัญเด็ดขาด อันนี้น้องๆสามารถใส่ความเป็นตัวตนของตัวเองมาได้เต็มที่เลยสำหรับ 10 หน้าของม.ขอนแก่นที่ต้องการ อันนี้เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น น้องๆก็เอาไปปรับเป็นแนวทางได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของประวัติส่วนตัว ประวัติการศึกษานะคะ ผลงานที่ผ่านมาที่เกี่ยวกับ คณะนั้นๆด้วย นั่นหมายความว่าถ้าเผื่อน้องๆจะยื่นเกี่ยวกับคณะเภสัชผลงานที่น้องจะต้องใส่เข้าไปต้องเกี่ยวข้องกับเภสัชศาสตร์หรือว่าสายสุขภาพนั่นเอง อีกส่วนหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เคยเข้าร่วม เกียรติบัตร รวมไปถึงหนังสือ recommend สิ่งที่เราอยากจะบอกว่าเราให้ความสนใจคณะนั้นจริงๆ อย่างเช่น อาจจะต้องเป็นเขียนเป็นเรียงความเหตุผลที่อยากจะเข้าคณะนี้ใส่เข้าไปอีกหนึ่งหน้า อันนี้คือจุดสำคัญมากๆเลยนะคะที่ทางคณะกรรมการที่พิจารณารอบ port ของคณะนั้นๆเนี่ยเขาจะเลือกน้องเข้ามาด้วยหรือเปล่าสำหรับรอบ port ม.ขอนแก่นนะคะ อันนี้ฝากเป็น trick และก็ข้อมูลที่น่าสนใจเผื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆ เอาไว้เป็นแนวทางในการเตรียม port ยื่นม.ขอนแก่นในช่วงวันที่ 1-16 ตุลาคมนี้นะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือความน่าสนใจของรอบ portfolio ม.ขอนแก่น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะฝากนิดนึงนะคะสำหรับน้องคนไหนที่รู้สึกว่าตัวเองยังมีข้อสงสัยอยู่ หรือว่ามีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าใครที่มีเรื่องเมาท์เรื่องคุยก็สามารถพูดคุยกันได้ผ่านทางคอมเมนต์โพสต์นี้ได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครที่แบบอยากจะแบบสอบถามพี่ส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ทางแฟนเพจของสถาบัน The Act หรือว่าทุกแพลตฟอร์มของ The Act เลย เอาล่ะ ไว้มีโอกาสเรามาเจอกันผ่านทางคลิปถัดไปของ The Act ได้ แล้วมาจอยกันค่ะ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งปิดคลิปสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาตัวช่วยในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่า TCAS 67 ที่กำลังจะมาถึง พี่ดุยขอฝากถึงตัวช่วยตัวนี้เลย
The Act October Camp 2023 เก่งข้อสอบ A-Level X NetSat TCAS 67 68 ติวเก่ง เจาะข้อสอบ รวบให้ทุกวิชาหลักทุกสนาม ค่ายที่จัดให้น้องร่วมติวได้ทั้ง 2 แบบ onsite และออนไลน์พร้อมๆกัน เริ่มติว 8-29 ตุลาคม 66 นี้ ปิดเทอมตุลานี้ไม่ควรพลาด สนใจสมัครคอร์สทักแชทเลย